เสาตัว เหรียญหลวงปู่เสา พันไส้แล้วก็เป็นผู้เฮ็ด พันไส้เป็นผู้เฮ็ด สำหรับเป็นที่ระลึกผู้ทอดกฐินกองละสามพัน เหรียญหลวงปู่เสา เนื้อเงินเนื้ออัลปกาเนื้อนวะเนื้อทองแดงทองเหลืองเสร็จละน้ำย่อง เหรียญหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่เสา บุรพาจารย์ <coughs> ของพระกรรมฐาน เป็นอาจารย์ถือว่าเป็นอาจารย์ต้นของหลวงปู่ ใหญ่หลวงปู่บุญจันทร์ เป็นไปกราบหลวงปู่เสาหลวงปู่เสา เทศหลวงปู่เสาสอนหน่อยๆนึงเนี่ย หลวงปู่เสาสอนว่าตั้งสติดีๆเด้อ ท่านั้นแหละ ตั้งสติดีๆเด้อท่านั้นเกิดปิติ ซาบซ่านไปเบิด ยังปิติความเอิบอิ่มให้เกิดจากกระแสธรรม แค่ที่ว่าตั้งสติดีๆเด้อ อันเฮานี่มันบอกซะได้แล้วจนพอแห้งบ่เห็นผู้ใด <laughs> ได้รสชาติของธรรมะเนี่ย หลวงปู่เพิ่นหลวงปู่เสาเพิ่นสิไปล่าเพิ่นเดินธุดงค์ไปพักน้ำหลวงปู่เสาสองคืน สิไปล่ากราบล่าเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าตั้งสติดีๆเด้อ ท่านั้นคำเดียวหนึ่ง ยังยังปิติให้เกิด แน่วแน่เพิ่นก็ตั้งสติดีๆตั้งใจดีๆมาตลอดเอาหนึ่งลำย่องมาเอาของระลึก ของที่ระลึกตอนนี้เขาเขียนที่ระลึกกฐินวัดป่าสันติกาวาสอชัยวานสองห้าห้าแปดสองห้าห้าแปด ผู้เขาสั่งเขาก็ออกเงินเองเนี่ยยักษ์ผู้ไทยไม่ได้ถามจักหมื่นจักแสนไม่ได้ถาม <laughs> ใครพ่อทอดกฐินบ่ให้เอาสันเด้อไม่บอกกัน หน้าซาด <laughs> บอกหน้าซาดขมวนวันนั่น ปิติธรรมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเนี่ย ปิติธรรมเนี่ยยังกำลังของจิต ให้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้ ยังหลวงปู่นี่ละ ว่าปิติเกิดจากกระแสธรรมหลวงปู่เสาเตือนเท่านั้น เพิ่นก็อยู่มาจนตายในผ้าเหลืองเลย ยังเฒ่าแก่ทอดกฐินมานี่ก็ กฐินมาเอามาอีกส่วนหนึ่งของตัวแก่เพิ่น อย่าเบิดแล้วก็แล้วเราผู้ทอดที่หลังเลย ก็เอาแต่บุญเท่านั้นล่ะ เขาเขาเฮ็ดมาให้สามร้อยสุดหนึ่งเนี่ยสามร้อยกอง สามร้อยกองสามร้อยสุด ซุ่มว่าได้ทอดกฐิน เป็นกองก็มีอยู่ดอกแกกพิพุละเมื่อทอดกฐินมันละ มันบ่มีได้มีอยู่ แต่บ่ให้หลาย ปิติธรรมความเอิบอิ่ม ความอิ่มในธรรมอิ่มในบุญเนี่ย คือกันกับนางปุณณทาสีนั่น นางปุณณทาสี เป็นคนใช้ของเศรษฐี ไปทำงาน อันนี้มื้อเช้าก็รีบออก จากบ้านแต่เช้า ไปหดยาหดผัก เศรษฐีมันหลายเด้ผักยามันหลายเพราะยังว่าเศรษฐีสวนยาสวนผัก ในบางเมี่ยงอินเดียเมี่ยงแขก เพราะฉะนั้นคนงานนี่ต้องไปหดแต่เช้าจนค่ำหมดเลย รีบสิไปแต่เช้าว่าไม่ยัง เตรียมอาหารว่างอาหารห้องท้อง จี้แป้งเขา แป้งกี้นั่น ผู้ใดเคยไปอินเดียเห็นเขาแป้งกี้แขก มันเป็นแป้งเขานวดใส่กันล่ะ ล่อล่อล่อเขาซ้ำน้อยไข่แล้วเอามือแปะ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  เป็นแผ่นแล้วก็ไปติดข้างเตาไฟ พลิกไปพลิกมามันก็สุก คือเฮากี้แผ่นข้าวปุ้น ขนมจีน กี้ได้แล้วก็ พันพันก็เอาเน็บใส่พกสิน อันคนสมมือว่าพกสินสิว่าหัวจักเด้นี่ <laughs> เน็บใส่บันอันสินหัวสินแล้วแอวจะคล้องกันนะ พันพันก็ใส่เน็บไว้นั่นแหละกระเป๋ากระเป๋าคนโบราณ เมื่อใดมาถือผ้ายสังสู้สังสะเฮ้ยเสมอนี่แหละ เน็บใส่หันก็ไปออกไปแต่เช้า พระพุทธเจ้าพระองค์รู้เรื่องแล้วตั้งแต่ตอน พิจารณา อุปนิสัยของเวไนยสัตว์ตอนใกล้จะรุ่ง ตีสี่ตีห้า เป็นพุทธกิจพระพุทธเจ้าจะต้องตรวจ อุปนิสัย ผู้ใดมาเขาในคายพยาน ที่จะต้องไปโปรด พระองค์หูแล้วนางพุณณทาสีเนี่ยสิสิ้นชีวิตมื้อนี้ สิ้นอายุไขสิตายเมื่อนี้ละ เพราะฉะนั้นไปช่วยพ่อให้ได้ มีบุญมีกุศล พวกเศรษฐี มหาเศรษฐีไปค่อยรับบาตรของพระองค์สิไป สันที่บ้านที่เลี้ยนเศรษฐี ต่างๆเพิ่นบ่ยื่นบาตรให้แล้วเพิ่นบ่ให้บาตร ก็แกล้งมาพระพุทธเจ้า นุ่งสบงทรงจีวร ถือบาตรโดยลำพังพระอานนท์ก็บ่ติดตามเสด็จ พูดแล้วมุ่งนาไปผุนบ่นั่งพุทธนาท่าสีสิมา พ่อไปนั่นก็เพิ่นนี่ก็ออกจากบ้านมาแต่มันแกล้งอะไรได้บัด เห็นพระพุทธเจ้า โอ้ เห็นพระพุทธเจ้าถือบาตร แสดงว่าเพิ่นไปบิณฑบาตบ่มีหยังถวายท่าน เหล้าก็บ่มี อันใดวัตถุท่านจะให้ท่านมีข้าวแป้งกี้อยู่พกสินนี่แผ่นเดียว เลยเอาเท่านั้นล่ะมันมีเท่านั้น เอาจะใส่บาตรถวายพระพุทธเจ้า เอาข้าวแป้งกี้ออกจากพกสิน ให้มันเฮาสิกินมาหรือว่ากินได้นะพวกย่ายเฒ่ามื้อนี่ เฮ้ยใส่พกสินเลย น้อมเข้าไปใส่บาตรให้พระพุทธเจ้า คันใส่แล้วมันคิดว่าโอ้ของต่ำต้อย เอาใส่ไว้พกผ้าถุง พระองค์จะสรรให้บ่น้อ มันคิดไปอีกคิดอันไหนพุทธเจ้าก็รู้น้ำหมด พอเสร็จแล้วพระองค์ก็ประทับนั่งลงหันละ พอใส่บาตรนั่นแหละ ประทับนั่งลงพิจารณา อาหารบิณฑบาตข้าวแป้งกี้แผ่นเดียว เสร็จแล้วก็ฉันนั่งนี่ก็เห็น พระองค์สันให้นะโอ้ยยังปิติ ให้เกิดนะ ศรัทธาเกิดความซาบซ่ามซาบซ่านเอิบอิ่ม อำนาจปิติเนี่ย มันบ่กินหยังกับอิ่มเด้ออยู่ได้ลางคน พระเจ้าพิมพิสารนี่อยู่ด้วยปิติลูกไส้ขังสิให้ตายก็อยู่ได้นานอยู่เด้ นี่คือกันล่ะนั่งคุณนาท่าสีนี่ เกิดปิติซาบซ่านโอ้ยคือยังตัวลอย เบามีความสุขล่องล่ำทำเพ่งอยู่ในใจผู้เดียว เป็นความสุขความเพลิน ในปิติ พุทธเจ้าสรรเขาแป้งกี้ให้ นั่นแหละ หมดวันบาทอันเขาแป้งกี้เจ้าของสิไปกินก็บ่ได้กินถวายพระพุทธเจ้าแล้ว กินปิติกินปิติธรรมเจ้าของ หดยาหดผักให้เศรษฐีเบิดมือเบิดเว้นบ่กินไม่ได้กินข้าว อิ่มอย่างกำลังของปิติ ตักน้ำหดยาหดผักได้ หมดวันจนค่ำบัด ไม่ได้คิดถึงข้าวถึงน้ำถึงหมากผู้บริยาสูบไม่ออกวันเฮาไว้กินข้าวนั่นเอาห่อหมากมาเคี่ยวผมยังว่ามีแห้ง อันนั้นนั่งพุทธทาสีนี่ มีแรงมีกำลังอยู่ด้วยปีติ ซาบซ่านเบากายเบาจิตอยู่ตลอดวัน ท่านผู้ใดเคยภาวนาเกิดปิติจึงรู้จักดอกว่าอย่างสิ บ่กินยังก็ได้ อยู่สบาย นี่คือกันยังหลวงปู่เพิ่นเกิดปิติในคำสอนหลวงปู่เสาคือกัน ซาบซ่านอิ่มเอิบ ในนางพุทธทาสีคือกัน อิ่มปิติธรรมเป็นว่าปิติธรรม ยั่งกายให้เบายั่งจิตให้เบิกบาน หดผักหด ยาหาหดยาจน จนค่ำ กลับบ้านมา ยามมื้อแลงงูเห่าดำมันออกมาเด้ยามมื้อแลงพ่อสิค่ำเนี่ยต้องระวังในพวกแม่ออกผู้ใดอยู่น้ำปลาน้ำมัน งูเห่าดำมันที่ออก หากิน พ่อพุ่มพูนี่พ่อมืดพ่วมสิมืดซุ่มลาว อันนี้ก็ไปนั่นก็บ่เห็นแหละงูเห่าดำ ชกเอา พุทธเจ้ารู้แล้วได้ว่านางนี่สิตายในมือนี่ในวันนี้ ชีวิตสิ้นสุด กรรมมาถึงแล้ว ถึงการแห่ง สิ้นชีวิต งูเห่าดำ ตอดพิษมันแห้ง เลยตายนั่งพุทธทาสี แต่จิตอยู่ในปิติธรรมเอิบอิ่มตายแล้วไปเกิดในสวรรค์ เห็นนางเทพธิดาบนสวรรค์นี่พระพุทธเจ้าโปรดเพิ่นโปรดเอาซ้ำนี่เพิ่นก็เอาเด้ ก็ให้ได้สวรรค์สมบัติ พระองค์ก็ย่อมเสียสละนั่นสันเขาแป้งกี้นั่งพุทธทาสีแผ่นเดียวเท่านั้นละมือนั่น พุทธเจ้าเพิ่นสันหนเดียวเด้อเพิ่นไม่ได้สันลำลีลำไรเด้ ว่าแม่นว่ากลับมาแล้วสิไปสันบ้านเศรษฐีกระดุมพี่ใส่อีกเด้ สันแค่นั้นแหละ จะสงเคราะห์นั่งพุทธทาสี นี่เพิ่นยังว่าจิตที่ยังปิติให้เกิดในการทำทาน ก็เหมือนกันล่ะให้ท่านนิดๆหน่อยๆแค่ข้าวแป้งกีนั่งพุทธทาสี จิตยังปิติให้เกิดด้วยผลของศีล ที่รักษาให้บริสุทธิ์ก็คือกัน ผลของสมาธิ จิตร่วมพุทโธพุทโธจิตมันร่วมลงเป็นหนึ่งสงบแน่วแน่ยังปิติให้ซาบซ่าน นี่มันยังว่าได้บุญ ยังปิติให้เกิด อันนี้มันพากันเกิดจากเสียบ่ ทำบุญทำทานมาใส่บาตร ทำแก้วมา ซ่อนหนึ่งกับยอดผักยอดหนึ่งมันเกิดปิติให้บ่ มันคือนั่งปุณณธาสีมันยังเกิดเนี่ย ความเสียสละจงใจเสียสละด้วยศรัทธา เนี่ยถวายไปแล้วเพิ่นรับให้นะ ยังปิติให้ซาบซ่าน ปิติเกิดจากทาน การให้ เหมือนกันกับพระ ภิกษุหนุ่มรูปหนึ่ง ไปฉันในบ้าน ไปฉันบิณฑบาตบ้านท่ายกนิมนต์ฉันในบ้าน กลับออกมามาเห็นหมาเห็นสุนัข แม่ลูกอ่อน ลูกมันซีโต หากับแม่ ผอมโซ่ยางแม่เนี่ยย่างว่าเซ่ใส่เซ่ขวมันเบิดแรง <coughs> หมามันหาอาหารเลี้ยงลูกมันอ่ะมันได้กินอย่างมากมันก็มาอ้วกให้ลูกมันกิน เจ้าของสิหิวขนาดใดก็ตามเนี่ยความเสียสละ ความเสียสละของ น้ำใจของความเป็นแม่ สิมากขนาดใด เจ้าของโซ่ บ่กินมากว่าอ้วกมาอ้วก ต่อเขาจันหมามันไปหาหลักอยู่หลักกินจะไปตีไป ขามันเนี่ยมันไปเลี้ยงลูกมันเนี่ย <coughs> จอยโซ่ตัวล่าไปเลี้ยงลูก พระเพิ่นมาเห็นหมามันดูอ่อนจอย โซ่อยู่ข้างทาง เพิ่นก็สงสารเมตตา ในบาตรก็ไม่ได้เหลือหยังมา เพราะว่าสันเบิด ไม่ได้สันให้ของเหลือของ อันนี้ในบาตร เอาไว้เฉพาะสัน อิ่มพ่อประทังชีวิตเท่านั้น <coughs> มาเห็นหมาไม่รู้อ่อน สงสารแท้จังไดเพิ่นก็นึกได้ นึกขึ้นได้เพิ่นก็เอามือล้วงข้ออ้วกออกครึ่งกับหมามันเลี้ยงลูกมัน อ้วกอาหารที่กลืนเข้าไป ออกให้ท่านหมา หมาจอย แม่กับลูก โอ้ยมันก็กินอย่างอร่อยอร่อย ความเสียสละ ของพระเพิ่น ยังปิติให้เกิด เกิดปิติซาบซ่าน เอิบอิ่มบัดบ่ได้หิวได้เจ้าของเลยอ้วกออกไป เพราะมันกินปิติแท่นได้ปิติธรรม ยังปิติท่วมทน กลับไปถึงวัดล่างบาตรล่างยังเลยเพิ่น เข้าที นั่งสมาธิภาวนาเลยเสวย กำลังของปิติอยู่ ความเอิบอิ่ม ที่เมื่อปิติอ่อนลง คมปิติด้วยสติสมาธิ บ่ปล่อยมันเลยเถิดคัน คันมันเลยเถิดมันสิแลนเด้คนปิติเกิดคักๆแลนเป็นบ้าเด้ แลน พุทโธพุทโธคันภาวนากัน พุทโธพุทโธไปอ้อมบ้านอ้อมเมืองไปนั่นเรียกว่าข่มปิติบ่ได้ อันนี้เพิ่นข่มปิติ ให้เกิดเป็นความปกติ เมื่อสติอ่อนกำลังลง เพิ่นก็พิจารณา อริยสัจสี่ ยกวิปัสสนา วิตก วิจารในธรรม เพิ่นจังน้อมมาพิจารณาในขันธ์หาในเจ้าของนี่ละ ในขันธ์หาในรูปกายนามกาย สัญญาสังขารวิญญาณ ด้วยกำลัง มรรคคือ ปิติสมาธิ ยั่งความรู้ความเห็นให้ ซาบซึ้ง เห็นตามความจริง เกิดแก่เก็บตายเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปสุดท้ายบ่มีหยัง เป็นอนัตตาทั้งหมด นั่นมันจังว่างจังว่างมันว่าเพิ่นว่างขันธ์หาว่างความยึดมันถือมัน จึงถอนอุปทานความยึดตัวถือตนออกไปมันก็ถอนออกหมดแหละ ความโลภโกรธหลงอย่างในจิตบ่มีเป็นจิตว่าง เป็นผู้รู้ว่าง ว่างด้วยปัญญา นั่นเป็นได้บรรลุธรรมสำเร็จพระอรหันต์ได้ ด้วยอำนาจปิติ ให้ท่าน จึงว่า อำนาจรสชาติของธรรมะ นับแต่ปิติธรรม สติธรรมสมาธิธรรมปิติธรรมปัญญาธรรมรู้เห็น สิ่งทั้งหลายตามเป็นจริงปล่อยว่าง มันว่างเองดอกบ่ไปบอกให้มันว่างเด้ คันคือเฮาสอนกันว่าเออเห็นอันนั้นแล้วก็ให้ว่างอันนี้ก็ให้ว่างอันนี้เฮาบอกกันซื่อๆเด้ อำนาจของธรรมะนั่นน่ะปิติธรรมปัญญาธรรมมันหนุนกันน่ะ มันว่างเองในจิตนั่น มันสรุปธรรมะลงเองด้วยความรู้ ความเห็นลงสู่ ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนนั่นมันเป็นเองอยู่ในจิต เพราะฉะนั้นมันจึงว่างลงไปจริงๆมันจึงหมดเชื่อ อาสวะกิเลส เชื่อจะให้เกิดทุกข์ต่อไปยังบ่มี เพิ่นยังว่าเขาถึงความว่างเขาถึงนิพพานความเป็นนิพพาน คือความดับสนิทแห่งทุกข์ ด้วยอำนาจของปิตินี่แหละ เนี่ยเป็นผล ตัวนั่ง พุทธทาสีให้ท่านเขาแป้งกี เบ้ายังหมดละขึ้นต้นว่าหันมันล่ามมา เบ้าเรียงนี่เหรียญหลวงปู่เสาเป็นที่ระลึกทอดกฐิน พ่อนไส้สิเฮ็ดของที่ระลึกทอดกฐินหลวงพ่อปีนี้จะให้ทำอะไร เอาทำนั่นแหละรูปหลวงปู่เสาหลวงปู่เสาเป็นอาจารย์ ใหญ่ของ องค์หลวงปู่บุญจันทร์ ปู่บุญจันทร์ก็เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อต่อมาเนี่ย มันทำรูปเหมือนหลวงปู่เสานี่แหละ แล้วก็เอา อักขระ ใส่ด้านหลังมันก็เอาทุกข์สมุทัย นิโรธมรรค อันนี้เป็นธรรมเป็นอริยสัจธรรมเป็นธรรมของจริง หลวงปู่เสาท่านเทศ หลวง ให้หลวงปู่บุญจันทร์ฟังหลวงปู่บุญจันทร์ท่านเล่าให้ฟัง หลวงปู่เสาท่านไม่เทศอะไรมากท่านขึ้นธรรมะตั้งนะโมสามจบแล้ว ท่านก็บอกว่า ทุกข์สมุทัย นิโรธมรรค ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว พากันประพฤติปฏิบัติเอาแค่นั้นน่ะหลวงปู่เสาท่านเทศ เลยทั้งหลังอ่ะเอาทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคได้ใส่ถ้าเขียนเป็นตัวถ้ำอยู่หลังเหรียญ เป็นอักษรถ้ำ นั่นแหละผู้ใดเข้าใจในทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ตามเป็นจริงแล้วผู้นั้นก็สิ้นทุกข์ นำมาซึ่งลาภอันประเสริฐคือความสิ้นทุกข์ในวัฏสงสารความหมาย พ่อนไส้ก็ได้เฮ็ด เป็นเหรียญเงิน เหรียญเงินเหรียญ นวโรหะเหรียญอัลปกาเหรียญทองแดง ทองเหลืองจังว่าเฮ็ดเป็นสุด ผู้ใดทำบุญเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน กองหนึ่งกองละสามพันเนี่ยให้ไปสุดหนึ่ง ซุ่มเหลือจากนั่นสำหรับแจกพิเศษ ก็มีเป็นทอง เหลืองทองแดง คุณละเมื่อทอดกฐินยังสิแจก ใครอยากได้ใครอยากได้สุดเจ้าภาพกฐินก็มีอยู่ สามร้อยสุด แจกไปหลายเติบละใกล้สิเบิดแล้วที่ <laughs> บ่แม่นเว้าให้อยากได้เด้เว้าให้ฟัง <laughs> อยากได้บุญก็เฮ็ดเอาทำเอา เอารับพรบัด